อ่ะก็ กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมเนาะคลิปนี้จะมาพูดถึงเด่นล่างแล้วก็แต้มล่างลาวพัฒนาประจำวันศุกร์นะครับผมลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 14 นะครับ เนาะก็ก่อนหน้านั้น วันจันทร์นั้นผมปล่อย ทั้งเด่นล่างแล้วก็หลักร้อยไป ซึ่งหลักร้อยหลุดเด่นล่างนะครับ รอบนั้น มันหลุดแต่ไปเข้าแต้มนะครับ ทีนี้ นะครับวันนี้ นะครับผมจะ ลงคลิปเด่นล่างกับแต้มล่างให้ไปดูกันก่อนนะครับ ว่า แต้มล่างเราได้อะไร แต้มล่างรอบที่แล้วนะครับ ครับมันมานะครับก็คือแต้ม เด่นล่างมันมาตรงไหน เด่นล่างมันมาที่0นะครับ เด่นล่างมาที่0แล้วก็แต้มล่างก็คือมาที่ แต้ม6เนาะออก60นะครับ60 45นะ จับคู่ชุดเต็มวันนั้น ชุดเต็มผมเข้าแต่ผมไปเน้น2กับ3เลยตัด60ออกนะ อย่างชุดเด่นบนนี่มาหมดทั้ง4ทั้ง5เลยเนาะ4 5 4 5แล้วก็6ไปล่างนะครับ4 5 6เกือบเรียงนะครับนะวันนั้นผมก็ยังมองว่ากลัวเลขมันจะมา <laughs> เลขพี่น้องมาจริงนะครับ4 5นะไม่ได้จับให้นะครับมี4 3 5 3ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับนะ เน้น37ไม่ใช่นะครับออกที่54นะครับก็ตารางเข้าที่5กับ4เนาะ54นะครับ นี่ เด่นบนเข้า4 5คู่เลยนะครับไม่คิดว่าจะมาพี่น้องคู่นี้นะครับก็ อันนี้ล่างไปลงที่60นะครับนี่เด่นล่างมาหลักร้อยหลุดนะครับ หลักร้อยมาที่0นะครับก็ชุดเด่นล่างมาออกเลยนะ แต้มล่างเข้านะครับแต้มล่างในเข้าดีนะครับ6701ก็เข้าที่0แต้ม3ตัวผมหลุดนะครับนะ แต้ม3ตัวมันได้อะไร แต้ม9นะครับอันนี้ไม่มีนะครับแต้ม3ตัวอาจจะต้องพักแล้วนะครับไม่มารอบก่อนมานะครับดูก่อนอีกทีนึงว่าจะกลับมาเดินหรือเปล่านะ งวดวันจันทร์มาแต่วันพุธหลุดนะครับก็มีหลุดหลักร้อย มีเข้าแต้มล่างเนี่ยแล้วก็เด่นล่างมานะครับเด่นบนนี่เป็นตัวชูโรงผมเลยนะ <laughs> 2 3ผมมาจากไหนโอ้2 3จากสูตรที่มันเดินดีนะครับพอ รอบนี้รอบนั้นมันมา7 8คู่รอบนี้2 3ผมเลยไปเน้น2 3นะครับตัด60ออกนะครับเพราะว่า ในชุด2ตัวยัง2ตัวล่างแล้วก็ ชุด2ตัวบนเน้น เน้นบนกันล่างอ่ะมันจะมี60ด้วยนะครับก็ตัดออกซึ่งมันไม่อยู่ในชุดเด่น ก็ยังเนี่ย6มันไม่ลงผมยังคิดอยู่ว่า6มันจะมาจริงป่าวะกลัว 53ไม่มา43ไม่มามันอยู่ใกล้เคียงกันเองนะครับก็มาพี่น้อง54นะครับ อุตส่าห์มองไว้พี่น้องนะครับเนี่ย ผมจำไว้ก็ใกล้เคียง ทีนี้มาดูของวัน นี้นะครับวัน ศุกร์นะครับ ใครอยากรู้ว่าเด่นล่างผมได้อะไรก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับพรุ่งนี้ก็จะมี สรุปให้แล้วก็เลขตารางนะครับเหมือนเดิมเลขตารางนะ เด่นล่างนะครับ586045เด่นล่างรอบนี้นะครับมันได้ตัวนี้ครับ01นะครับ23ทีนี้ไปประกบกับแต้มล่างแต้มล่างซึ่งเดินดีนะครับแต้มล่างรอบนี้นะครับ ได้34แล้วก็7 8นะครับอันนี้คือแต้มล่างนะครับ3 4 7 8หลังๆมานี่งวดก่อนก็มาตำแหน่งนี้ป่ะเนี่ย <laughs> แต้ม3 3 4 7 8นะครับก็คือแต้มล่างทีนี้ก็มาจับ2ตัวล่างงวดวันที่14นะครับคือวันศุกร์นะครับ2ตัวล่าง จับจากแต้มล่างนะครับ ถ้า0มา0มาแต้ม3อะไรได้บ้างนะครับผมขอเลื่อนขึ้นนะ แต้ม3ก็จะเป็น30แต้ม4ก็40แต้ม7 70แต้ม8 80นะครับ แต้ม1 2 1เนาะ ไม่ใช่แต้ม1ถ้าเด่น1มานะครับเด่น1ล่างมา แต้ม3ก็จะเป็น2 1นะถ้าเป็นแต้ม4ก็3 1แต้ม7 61 แต้ม 8 71 นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเด่น 2 มานะครับ เด่น 2 มา แต้ม 3 ล่ะ เหมือนเดิม จับได้ 12 คือแต้ม 3 นะครับ ชนกันนะครับ แต้ม 4 ก็ 22 เบิ้ลนะครับ แต้ม 7 52 แต้ม 8 62 ถ้าเด่น 3 มา เด่น 3 มาแต้ม 3 30 ใช่ไหม 03 03 แต้ม 4 ล่ะ 13 ชนกันหลายตัวอยู่นะเนี่ย <coughs> 13 นะครับ แล้วก็แต้ม 7 43 แต้ม 8 เอ้ย 53 สิ อ่ะ ก็ 16 ชุดนะครับ 16 ชุดเต็มล่าง ชุดเต็มนะครับ จับจากแต้ม เอาเด่นมาจับจากแต้มนะ เด่น 0 1 2 3 นะครับ 0 1 2 3 ชุดเต็มก็ 16 ชุดล่างนะ 30 40 อ่ะ ก็จะมีชนกันก็คือ 30 03 ตัวเดียวกัน 13 31 21 12 ชนกันอยู่ 3 คู่นะครับ นอกนั้นไม่ชนกันนะครับ ก็จะมาตัวไหนนะ ต้องรอดูผมสรุปให้พรุ่งนี้นะครับ สรุปให้หรือใครได้ตัวเด่นก็ลองจับดู ถ้าเด่น 0 ก็นี่เลยสายนี้นะครับ สายนี้ก็จะมี 03 ตัวเดียวกัน แล้วก็ถ้าเด่น 1 ก็สายนี้ก็จะมีชน 12 13 นะครับ มันก็จะตัดเหลือตัวซ้ำออกก็จะเหลือ 12 เอ้ย 13 ชุดเนาะ 13 3 ชุด แต่ถ้าเด่น 2 ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมีตัวซ้ำตัวนี้ 21 ถ้าเด่น 3 ก็ 03 13 43 53 นะครับ แล้วก็ มีตัวกลับที่ชน 30 นะครับ 1331 นะครับ ตัวนี้ ตามนี้นะครับสำหรับ 16 ชุดล่างนะครับนำไปดูนะครับ รอลุ้นว่าแต้มล่างจะมาตัวไหนนะครับ งวดก่อนมาที่ตรงนี้นะครับ แต้ม 3 ก่อนหน้านี้เข้าตำแหน่งไหนบ้าง ผมเคยลงแต้มล่างไว้แล้วนะ <laughs> ไม่รู้อยู่ตรงไหนสำหรับแต้มล่างของผมนะครับ ลองดูสิ แต้มล่างก่อนหน้านั้น ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวนะ ตำแหน่งไหนมาดีที่สุด ตำแหน่งที่มาดีที่สุดก็น่าจะเป็น จากสถิตินะ ก็ใกล้เคียงอะ บางทีก็มาฝั่งขวาเนี่ย จากที่ผมทำดูมานะ มันก็มาสิทธิ์มีสิทธิ์มาได้นะ หลังๆมาตรงนี้ <laughs> ถ้าแต้ม3แต้ม4ก็จะเน้นที่ตรงนี้อ่ะใคร นี่แต้ม3แต้ม4มันจะเน้นที่ นี่สายนี้ นะ ถ้าใครได้เด่นทางนี้ก็เอานี้ สถิติหลังๆมาฝั่งนี้มากกว่า ฝั่ง 30 40 เนี่ย แต้ม3แต้ม4 หลังๆนะ แต่เคยมีมาฝั่งนี้ด้วย 4 ตัวนะ ปกติมันได้ 6 ตัวผมตัดตรงกลางออกเพราะว่ามันยังไม่เดิน ต้องถ้าเดินตรงกลางมาต้องขออภัยจริงๆนะครับเนี่ย 3 4 5 6 7 8 ทำไมถึงได้ 3 4 7 8 <laughs> ตรงกลางมันไม่มาผมตัดเหลือ 4 ตัวนะครับ ก็ได้ 4 ตัวนี่แหละ 4 ตัวแต้ม 4 ตัวนี่แหละ 3 4 7 8 นะครับทำล่างรอบนี้ พรุ่งนี้ผมค่อยสรุปนะ ผมก็มีบทสรุปให้อยู่แล้วนะครับ ก็นำไปดูก่อนนะ ใครชอบตัวไหนก็ลองเล็งไว้ พรุ่งนี้ผมจะสรุปให้ตรงกับใจหลายๆคนหรือเปล่า รอรับชมนะครับ อันนี้ชุดเต็มนะครับผม โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ